วันนี้เป็นวันหยุดครับเป็นวันอาทิตย์นัดกับลูกชายมาหาเลาะเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศการเดินเลาะกันสักหน่อยฮะวันนี้มาหาเลาะแถวๆป่าชายเลนนะ
การท่องเที่ยวของป่า
มาที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนจังหวัดชลบุรีครับ อยู่แถวพื้นที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเปิดบริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยครับเข้าชมฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนี่ครับบรรยากาศข้างนอกอะเอาเดินเข้าไปชมบรรยากาศข้างในครับพอเดินมาตรงนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมีแผนที่บอกครับทั้งหมดเป็นสะพานไม้ทั้งหมดนะที่เดินเลาะชมบรรยากาศป่าชายเลนนะระยะทางสะพานไม้นี้ สองพันสามร้อย เมตรครับโอ้โห สองจุดสาม กิโลเมตรนะเห็นเขาบอกว่าเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับถ้ามาเที่ยวป่าชายเลนผมต้องมองหาไอ้ตัวนี่เลยครับเป็นมัสคอตของป่าชายเลนเนี่ยปลาตีนนะเห็นตัวแรกแล้วครับมายืนต้อนรับแล้วพอเดินมาสักหน่อยก็จะเห็นศาลาแรกครับเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ได้ครับนี่เป็นศาลาจุดพักจุดแรกนะครับจะบอกรายละเอียดของป่าชายเลนแห่งนี้นะผมเลือกเลี้ยวซ้ายครับเอาเดินเลาะชมบรรยากาศมาเรื่อยๆครับ
มีแต่ตัวใหญ่
นี่นะครับปลาตีนเต็มไปหมดเลยฮะ <laughs> เจ้าถิ่นที่นี่เยอะมากเลยฮะ อ่าเดินเลาะมาเรื่อยๆครับนี่ครับมองหาเห็นแจ่ปลาตีนครับนี่ครับสังเกตดีๆนะมันชอบพรางตัวกับรากไม้จะมองไม่เห็นมันนะสีเดียวกับรากไม้เลยครับเอาเดินเลาะชมบรรยากาศป่าชายเลนของจังหวัดชลบุรีไปเรื่อยๆนะครับป่าชายเลนชลบุรีแห่งนี้ชื่อเต็มๆว่าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะตั้งอยู่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับจากที่ผมหาข้อมูลนะเห็นบอกว่าเป็นผืนป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติผืนสุดท้ายของจังหวัดชลบุรีกันเลยทีเดียวนะโดยมีเนื้อที่ประมาณสามร้อยไร่ครับจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์ป่าชายเลนและทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้กับชุมชนและผู้มาเยือนครับเอาผมเดินเลาะชมบรรยากาศมาเรื่อยๆช่วงนี้ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆครับอากาศก็ร้อนพอสมควรนะแต่ก็ยังมีลมเย็นๆพัดผ่านมาให้เย็นชื่นใจอยู่เหมือนกันนะก็ยังดีครับผมมีเสื้อกันแดดกัน
เอ๊ะ เออเนียนเลยอ่ะเนียนเลยมองไม่ออกเลยเป็นปลาตีน
ยู วี ติดตัวมาด้วยฮะส่วนลูกชายไม่มีก็ทนร้อนไปก่อนแล้วกันนะเดินมาเรื่อยๆมาถึงตรงนี้ครับมีป้ายบอกเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มีค้างคาวแม่ไก่จำนวนมากครับโอ้น่าสนใจมากเลยครับ
ค้างคาวแม่ไก่ภาคกลางอ่ะ โอ้สงสัยตรงพื้นที่แถวนี้จะมีค้างคาวแม่ไก่นะครับ
อยู่ตรงไหนเนาะค้างคาวแม่ไก่อะหรือว่าอยู่แถวๆนั้นนะพอมองไปไกลๆก็จะเห็นเหมือนนกครับตัวดำๆอะเกาะตามกิ่งไม้กันเต็มต้นไม้เลยส่งเสียงร้องเจี้ยวจ้าวกันเลยอะเอาเดินเลาะชมบรรยากาศกันต่อครับถ้ามาตอนประมาณช่วงสักห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะบรรยากาศคงจะลมเย็นสบายเนี่ย
ดูแถวๆนี้ น่าจะมีเนาะเห็นเขาติดป้าย บอกรายละเอียดไว้
ช่วงนี้ประมาณบ่ายสามก็ยังมีลมเย็นๆมากันนะอ่ะเดินเลาะชมบรรยากาศมาเรื่อยๆครับ
นกอะไรอ่ะ เฮ้ยดูไปดูมามันไม่ใช่นกกันนะ มันค้างคาวอ๋อค้างคาวที่เขาบอกข้อมูลเนี่ย ค้างคาวแม่ไก่อ่ะ มันเป็นค้างคาวนะมันเอาหัวลงอ่ะ ไอ้ที่แรกนึกว่านก เออค้างคาวอ่ะ เต็มเลยครับเนี่ยเต็มต้นไม้เลยเนี่ย เกาะเต็มต้นไม้เนี่ยห้อยหัวลงกันเต็มเลย <laughs> มันไม่เวียน มันไม่เวียนหัวกันหรือไงเงี้ย หัวลงอย่างนั้นนะเลือดไม่ลงหัวเดี๋ยว
พอเดินมาใกล้ๆถึงได้รู้ว่าเป็นค้างคาวแม่ไก่จริงๆอ่ะโอ้โหจำนวนเยอะมากเลยครับตัวดำๆห้อยหัวกันเต็มเลยนี่ครับมองเห็นไกลๆไหมครับเนี่ยนี่นะครับค้างคาวแม่ไก่อะ เต็มเลยครับตัวสีดำๆเต็มต้นไม้กันเลยอะพอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นแบบวิวกว้างเลยครับมองเห็นทะเลแบบไม่มีต้นไม้บดบังเลยอะมองเห็นทะเลแบบสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวอะบรรยากาศตอนนี้ก็ร่มรื่นเย็นสบายเนี่ยเริ่มแบบแดดแก่ๆกันมาแล้วพอเดินมาตรงนี้เป็นสะพานชมวิวชมทะเลครับไม่มีรั้วกั้นนะถ้าใครมีลูกเล็กมีเด็กมาด้วยก็ระมัดระวังนะครับเผื่อพลัดตกน้ำลงไปอะน้ำก็ไม่น่าจะลึกครับประมาณสักเมตรหนึ่งน่าจะได้นะดูจากความลึกแล้วผมมองดูเห็นไม้ไผ่เสียบแดงๆเนี่ยมันคืออะไรครับสงสัยเหมือนกันนะถามลูกชายลูกชายก็ไม่รู้ครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่ามันคืออะไรฮะหลังจากที่เดินเลาะชมบรรยากาศป่าชายเลนชมวิวทะเลมาเรื่อยๆครับรู้สึกว่าเดินมาไกลนะน่าจะสักกิโลเมตรกว่าๆแล้วครับเดินมาเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นความหลากหลายของระบบนิเวศของป่าชายเลนที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำในป่าชายเลนนะจากที่ผมหาข้อมูลนะเห็นว่าป่าชายเลนที่นี่มีสัตว์เยอะมากเลยครับมีทั้งปลาตีนมีทั้งกุ้งกุลาดำครับปูก้ามดาปูแสมปลากระพงนะและพวกนกอีกหลายพันเนี่ยอีกหลายชนิดเลยฮะเห็นบอกว่าที่นี่มีลิงเนี่ยลิงแสมครับนึกว่าจะมีแต่เขาสามมุก <laughs> มาที่นี่ก็ยังมีลิงอีกนะที่ป่าชายเลนแห่งนี้ครับส่วนพวกต้นไม้ก็มีเยอะเหมือนกันนะเห็นบอกว่ามีต้นโป่งขาวโป่งแดงใบโกงกลางใบเล็กใบใหญ่มีต้นแสมดำแสมขาวอ่ะโอ้โหอุดมสมบูรณ์จริงๆอย่างที่เขาบอกไว้เลยครับเอาเดินเลาะชมบรรยากาศบนสะพานมาเรื่อยๆครับมาถึงตรงนี้เป็นอะไรสะพานเชือกสะพานแขวน <laughs> อ๋อเดินไปตรงนั้นก็จะมีศาลาครับศาลาน่าจะเป็นที่สุดทางแล้วมั้งครับเนี่ยจุดชมวิวอีกที่หนึ่งอ่ะอ่ะไม่มีคนแล้วเอาเดินขึ้นไปชมบรรยากาศสะพานกันหน่อยครับสะพานเลยนะสะพานเชือกสะพานแขวน <laughs> อ่ะลูกชายลองกันก่อนเลยเป็นยังไงบ้างโยกไปโยกมา
เป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้โหท่าทางจะลื่นเหมือนกันนะระมัดระวังด้วยนะครับนี่ตรงนี้มันลื่นๆเนี่ยเดี๋ยวโทรศัพท์หลุดมือนะอ้าวโยกหน่อยโยกหน่อย <laughs> โอ้โห มันกันเลยนะพ่อใหญ่ <laughs> พอโยกไปโยกมาชักเวียนหัวเอาเดินออกมาจากสะพานเชือกกันก่อนครับเดินมาสักหน่อยก็จะเป็นศาลาครับศาลาที่พักอ่ะเดินลงมาอีกสักหน่อยก็จะเป็นบันไดลงมาครับเป็นเหมือนอะไรไงนะ Under Water World <laughs> อันนี้เป็น Under ป่าชายเลนนะได้สัมผัสชิดใกล้กับรากไม้โกงกางครับมองไปก็จะเห็นปลาตีนเห็นปูเห็นหอยแบบชนิดใกล้ๆนะมีข้อมูลบอกละเอียดเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับแถวๆบริเวณนี้อ้าวพอได้ความรู้สักหน่อยก็เดินขึ้นมาครับมีบันไดเดินขึ้นมาก็จะเดินตามทางมาอีกครับมองย้อนหลังไปก็นี่แหละครับศาลาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลนนะอ่าเดินออกมาก็เดินตามทางเดิน ตามสะพานมาเรื่อยๆครับตรงนี้เป็นป้ายให้ความรู้เรื่องปลาตีนครับบอกเลยว่าปลาตีนที่นี่เยอะมากครับแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยฮะผมเพิ่งเคยเห็นปลาตีนที่นี่วิ่งครับวิ่งรวดเร็วจริงๆครับวิ่งปลื้ดเลยฮะเอาเดินเลาะชมบรรยากาศมาเรื่อยๆครับนี่แหละครับบรรยากาศป่าชายเลนของจังหวัดชลบุรีฮะพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยครับปลาตีนเนี่ยมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นป้ายข้อมูลปูก้ามดาบครับบอกว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียดูยังไงฮะ อ่าเดินเลาะมาอีกแล้วครับโอ้โหเดินมาประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆแล้วนะครับนี่ตรงนี้มีแบบเป็นขยะนะผมไม่คิดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาทิ้งนะน่าจะเป็นแบบขยะพัดมาตามทะเลนะตามลมพัดทะเลมาอ่าเดินออกมาแล้วครับนี่มาถึงศาลาทางออกแล้วครับนี่นะครับเราเดินมาเท่าไหร่เนี่ย สองพันสามร้อย เมตรโอ้โห สองจุดสาม กิโลเมตรนะเอาเดินออกมาตรงบริเวณด้านหน้าครับด้านหน้าของป่าชายเลนก็จะมีแบบร้านค้าร้านขายขายของแล้วอ้าวผมกินไอติมแก้ร้อนสักหน่อยอะ <laughs> ลูกชายกินอะไรครับเนี่ยกินไข่อะไข่ปิ้งหรือไข่ต้มเนี่ย <laughs> อ่าพอกินอิ่มแล้วก็ดูเวลายังไม่ค่ำครับไปไปหาลอกกันต่อครับ